อ่ะโอเคครับผม ZLADO ครับ วันนี้นะครับ ก็ว่าจะมาตอนแรกว่าจะมาเปิดกล่อง W นะครับ ก็ไม่เปิดละมาเปิดกล่องนี้กันดีกว่า เพราะว่า W เปิดไปแล้วไง ก็วันนี้ก็จะมาเปิดอันนี้กัน ศูนย์แปด นะครับ สีแพ็คสีทองครับผม ไป <coughs> ดูกันว่าจะได้อะไรมาบ้างนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเหมือนเดิมครับใส่เลยครับผม ฮึบ โอ้โหสุดยอด <coughs> อ้าวเอฟรานะครับ โอเคครับไปต่อกันเลย ท็อปร้อยนะครับผมก็ ดูดิ ใครจะออกมั่ง ฮึบโอ้โห วีดิกนะครับ ปีเก้ครับผม ฮึบ มาเชราโน่นะครับ ต่อกันด้วย ศูนย์แปดท็อปห้าสิบนะครับ จะไม่พูดมากนะครับก็ สูตรมั่งแล้วกัน แหม่เห็นเขาทำก็อยากทำบ้างนะ ดูดิเขาจะออกไหม ไป ฮึบโอ้โห ตกใจ นึกว่าใคร พี่โตยของเรา <laughs> โอเคคนต่อไปครับ ฮึบโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ก็เหลืออีกแพ็คหนึ่งครับเดี๋ยวเราให้มันลุ้นหน่อย เหลือแพ็คสุดท้ายเอ้ยเหลืออันสุดท้ายนะครับ ไป เดี๋ยวรอแสงก่อนให้มันวิ่งวับก่อน มาแสงมาฮึบเอ้ยยังยังยังเอาแสงที่สองแล้วกัน ป๊าบ ปึ๊บโอ้โหโรนัลดินโญ่ครับผม ก็โอเคนะครับแพ็คสีทองศูนย์ศูนย์แปดนะฮะ ก็เท่าที่ผมได้มาก็ ก็ไม่รู้เจ๊งไม่เจ๊งนะครับผมก็มาเปิดให้เพื่อนดูกันนะฮะ ก็ผมก็ได้ออกมานี้นะฮะ นี่ได้โรนัลโดวีดิก โรนัลดินโญ่นะครับ แล้วก็พี่ๆทั้งหลายเหล่นะฮะ ก็ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ตามชมนะฮะ อืมเอาเป็นว่า คืนนี้ก็ ฝันดีแล้วกันนะครับ